กราบนมัสการครับปู่
จ้า เจริญพร
ครับปู่
โจพารวย
พอดีรอ
พาพี่น้องหมื่นส่วนเอ่อพาพี่น้อง มวนซืนหัวแซว เสียงโศกเสียงไส้ ก็ได้ไปไปโค้งก็ข้ามได้ อ่ามาไทยก็ดีเพิ่นว่า โค้งก็ข้ามได้มาไทยก็ดี อ่ามื้อนี้เป็นมื้อวันอังคาร วันอังคารเป็นวันแข็งเพิ่นว่า บางคนก็โอ้ยเสียวรีด วันอังคารออกไปนี่โอ้ยมันแข็งดี อังคารตกไฟพุธตกบ้าน ตกป่าคนเกิดวันอังคารเป็นคน เวลาโมโหครึ่งผีครึ่งคนแต่วันอังคารย่ามดีคือย่ามมือแรง งัวควายเขาคอกไก่ขึ้นนกมันว่าวันอังคารไป ออกรบศึกปราบศึกศัตรูได้ไปหาอยากหากินมันโศกมันหมานไปย่ามนี่เป็นว่าหรือว่าตาม ตามวันราชาโชคซื่อๆดอก แต่ว่าวันอังคารวันแข็ง มือหาคำบางดีไปล่าเนื้อมันว่านี่แต่ว่าทำกิจการปลูกบ้านปลูกฟางบ่ได้ ตกไฟ คำผีแวดล้อมเวียนเอาเพิ่นว่า หนึ่งคำสร้างแก้วมันคือซูนสู่ห้องคำ สองคำผีพังทำปลาซาสามคำล่างมือถาข้องกิน สี่คำศีลมือตีนตากแดดห้าคำผีแวดล้อมเวียนเราเพิ่นว่า หกคำลงสะเพาไปฆ่า เจ็ดคำเคาะอยู่นาถึงตนแปดคำสารวุ่นอยู่นา เก้าคำถือเสียนพญาล่าม สิบคำหาความงามบ่ได้ สิบเอ็ดคำขี่ให้เกิดเป็นดีเพิ่นว่า สิบสองคำศัตรูปองขาสิบสามคำสีชมพูอยู่นาปราบศึกศัตรูได้ สี่คำห้ามบวชห้ามโหดสิบห้าคำถือแม่ไหว้หลวงเป็นว่าโบราณเป็นว่าดอกว่า อันนี้ก็เลย อ่ามือนี่เป็นวันอังคารมือสันวันดี อ่ามือมันโศกมันไส้ มืออื่นก็มีโศกคุณว่า โจเล่าไปหา แนวทางว่าให้ญาติโยม ญาติโยมได้ มวนซืนหัวแซวได้ยิ้มได้หัว ผู้ใดมีเลข ที่ว่าดีเลข ขูดต้นไม้ก็ซ้ำ ท่าแป้งกกกล้วยก็ซ้ำ ถ้าแป้งกินข้าวก็ซ้ำว่าแต่มันแม่นมันดีมันถึก ก็ติดต่อโจพารวยเด้อให้เล่าออกให้ ให้ญาติโยม เอฟ ซี ของเราได้ กินได้ใส่ได้กินได้ทาน เพราะว่าเงินเลข อ่ามันเป็นเงินเทวดาให้ เป็นได้บุญกุศลหลาย อ่าดีก็เงินแนวอื่นเพราะว่ามันเป็นเงินบุญกุศลแต่ชาติก่อน อันหนึ่งก็ ผู้ใดถือเลขถือเบอร์ถือลอตเตอรี่ก็ได้ยิ้มได้หัว หนึ่งใบสองใบก็ได้ยิ้มได้หัวเมิดขอให้ถือเด้อเอาเชิญแดดโจ อ่าเว้าให้ญาติโยม เอฟ ซี ฟังเด้อป่ะเนี่ยเอาเชิญโจป่ะเนี่ย
ค่ะกลับขอบพระคุณกับปู่ค่ะ อ่าแนวทางลาวเพื่อนบ้านเนาะงวดที่ผ่านมาเนาะโอ้คือคักแต่ละปู่ เลขเข้าความฝันไหมมอเตอร์ไซค์สองล้อ ผู้ชายเอาไปเสี่ยง หาสองตรงๆเนาะจ้ะเนาะ เลขออก
อืมปุ่น
แปดศูนย์สองห้าสองแปดนะคะเลขออกเดี๋ยวเด้อหาหมองเขียนก่อนเนาะ เลขออกแปดศูนย์สองห้าสองแปดนะจ๊ะ สองตัวก็คือสองห้าเนาะ สองห้า โอ้ สองมาแล้วจ้ะ เลขสี่ตัวมีสองเลขวิ่งนาวาป้าดนาวาสองกับสามจ้องมาสั่น สองตัวแรกเลย เลขวิ่งปูเข่าทั้งแปดนะจ๊ะแปดก็มาเนาะ แล้วก็ห้าก็มาเนาะ เลขวิ่งห้าสองสองห้าตรงๆเนาะจ้ะ เนี่ยจ้ะ เลขดับบนสองแปดไม่มีดับล่าง สองห้าไม่มีเลขดับบนล่างเอาอยู่ช่วงนี้เลขดับปูก็อยู่สร้างมั่งเลย อยู่ดีเลย
อืมหาที่อยู่
นี่เนาะค่ะสองหน้าว่านี่ก็โอ้ยน้องนี่ ไม่ธรรมดาเนาะ เมื่อนี้บอกเลขบ่เนาะเมื่อนี้ไปไสไปโรงเรียนบ่ค่ะปู่
ไปโรงเรียน
อ๋อ นี่ค่ะ ของปู่ หลุดได้ไม่เกินงวดเนาะของปู่นี่ เข้าหลายงวดติดแล้วแล้วก็ของปู่ ก็มีเข้าบ้างหลุดบ้างแต่เข้าส่วนใหญ่ สถิติของปู่นี่ ฟันล้วนๆฟันล้วนๆเมื่อวานมันยังมีซีมาเกี่ยวของอยู่นะ เลขกันมอเตอร์ไซค์เพิ่นถามว่าทะเบียนนี่ยังนะ
จ้า
โอ้ยเนาะไปตามเอาทะเบียนออกฮอดเลขสามตัวบ่ปู่
จ้า ทะเบียนมันก็มี ห้าสองแปด คือว่าซั่น
เลขมอเตอร์ไซค์
แม่น
เพิ่นไปเบิ่งอันยายนำมาเอ้าออกไปแล้วก็บ่เป็นหยังเนาะ เอฟ ซี เพราะว่าเพิ่นอันช่วงแลงเราก็บ่ได้ตามนะ ฝันแม่นอยู่ปู่ก็ได้เนาะ
แม่นบ่ได้ตาม
เนาะ
บอกไว้ตามกะ
มัน
คนย้ายนาว่าแล้วกับยากน้ำย้ายเฒ่าแน่ย่ำหน้าว่าแน่ก็เลยบ่ได้เข้าไปถาม
เนาะแม่นอยู่ค่ะปู่
เออมื้อมื้อนี้เขาไปถามบัดนี้เฮือนอยู่ใกล้กันนั่นละหลานนั่นล่ะว่าอันพี่ชายเขานั่นน่ะหลานน่ะ เลขขั้นเก่ามันก็มี ห้าสองแปดตัวพะนะ
อืมบ่ใส่ก็คันเก่าๆห่างๆเนาะเอาว่าไปงวดหน้าอย่าลืมพลาด
เลข แม่นขั้นเก่าแต่โดนโดนโบราณบัดนี้ ขั้นเก่านี่สี สีเขียว อ่ามันมีห้าสองแปดพะนะ
โอ้ยสามตัวพุ่นน่ะ
มัน
เลข เอ้า ผู้ยากก็
มันออกไปแล้วก็ซ้ำเถอะ
เออผู้ยากก็ยากเนาะปู่เนาะบ่ได้นั่นให้
เออมันยาก
บัดนี้อันนั้นปู่ฝันแล้วบ่จ้าฝันจั่งใดปู่
ฝันฝันเมื่อคืน ฝันเมื่อคืนนี่เรา ก็ฝันว่า อ่าคนผู้ช่วยเก่า เกิดไอ้พศห้าร้อยสิบ เลยไปผ่านไปเขามันเรียนอ่าคือจังซ่อมรถหมอนี่ อ่าซ่อมรถห้างรถหยังละบ่ได้เรียนแจ้งนี่เป็นน่ะนะก็เลย ไปผ่านหน้าบ้าน มาลุงพ่อใหญ่ว่าซั่นมันหยังวะชื่อว่าดอนมันหยังผู้ช่วยดอน โอ้ยอัน งูกัดลูกอีเชียนว่าซั่นนะ อันงูกัดบักปอลูกอีเชียนว่าซั่นเอา จักแล้วว่าซั่นบ่ฮู้จักซั่น งูกัดมันตัวงูเห่ากัดได้เข้าโรงพยาบาลพะนะมัน อะไรเหลียวไปมันเห็นผู้หญิงสามคนขึ้น มาเฮียน จักบ้านลิงเลขที่เท่าไหร่ผู้หญิงสามคน ไว้สิหกสิบละ เลย เลยเสด็จ พอเสด็จขึ้นก็เลยว่าบ้า ลูกอีเชียนนี่ บักปอนี่มันบ่มีนะมีแต่อีปอ มันก็แต่งงานแล้วก็เลยว่าจังซี่นะความฝันคือว่าบักปอซั่นนี่
คือเป็นผู้ชาย
เป็นผู้หญิงแต่ว่าความฝันว่าเป็นผู้ชายบักปองูกัด
แต่ว่าจริงๆ จ้ะ จริงจริงๆแล้วก็คือว่าเพิ่นเป็นผู้หญิง ในความฝันเพิ่นว่าเป็นผู้ชายแต่ว่าชื่อปอคือกัน
แมน แมน
จ้ะ
เอิ้นเอิ้นบักปอ
จ้ะ บัดนี้
แต่ผู้ ผู้สวยที่ว่าบ่ใหญ่งูกัดบักปอลูกอีเชียนว่าซั่นว่า
จ้ะ
เลยบ่ฮู้จักแล้วอ่าผู้ช่วยดอนบ่ซั่นเนาะ เลยหูเมื่อขึ้นว่า
คันสั้น คันสั้นก็สิ
แล้วมาพิจารณาแล้วมันลูกอีเขียนนี่ มันบ่มีนะบักปอมีแต่อีปอว่าซั่นเนาะมันเกิดพศสามหก
จ้ะ อ๋อ เปิดพศสามหก
แม่นพศสามหกแต่ว่าเลขที่ของผู้ช่วยที่บอกกันนะ
กัน
อันหมู่หยีเวทเนี่ย บ้านเลขที่สามตัวเดียว
อืมกันสั้นก็ชื่อ วิ่งตัวใดค่ะปู่ให้วิ่งรูดตัวใดจ้ะ
ก็ ก็วิ่งวิ่งหกเท่าแล้ว
วิ่งรูดไปที่หกนะคะ
อายุสามหกเนาะ อืม
วิ่งรูดไปที่หกบ่จ้ะปู่
แมน
หกเม็ดเดียว
หกเมตรเดียว
บัดนี้ จับคู่ตัวใดจ้ะปู่
ก็ ปอนี่มันก็แปดหกแปด
หกแปดบ่จ้ะ
เออห้าแปด
ห้าแปดจ้ะ
เจ็ดแปด
เจ็ดแปดจ้ะ
แล้วก็ หกสาม
หกสาม
เฮ้ยพศหกสามมันก็งูกัดมันก็ กัดมันก็เจ็ดเก้าแปดเก้าเท่าไหร่
อ่าหกสามนี่คืออหย่างปู่
คืออายุเขา
อายุหกสิบสามปี
พศเกิดเขา อ่ะบ่อันพศเกิด
พศเกิดหกสามบ่จ้ะ
สองอ่าสองพันห้าร้อยสามสิบหก
สองห้าสามหกบ่
เออ
เดี๋ยวเดี๋ยว เอาแนวลบก่อน เขียน เขียนให้เพิ่นใหม่กันบ่เข้าใจ เอฟ ซี บ่เข้าใจเนาะ
เอาพศเกิด
เอาพศเกิดติ
แมน
เอาขึ้นลบบ่ได้ล่ะ เดี๋ยวกันเด้อพศเกิดคือสองพันห้าร้อยเท่าไหร่ก่อน สามสิบหก
สามหกอายุสามสิบสามย่างสามสิบสองเต็ม
อืม เราบอกเขียนแม่ ชัดๆ อืม อายุคือสามสิบสองสามสิบสาม
สามสามย่าง
อืมอ่ะอายุเพิ่นก็สามสิบสองเนาะจ้ะ สามสิบสองสามสิบสามพศเกิดเพิ่นพศสองพันห้าร้อยสามสิบหกบ่จ้ะปู่
ก็ แมน
พศสองห้าสามหก อืม ก็ไปฝันเห็นเพิ่นนะ
จากเหลกับลูกหลานนี่ละ
ในฝันมันเป็นผู้ชายแต่จริงๆคือเป็นผู้หญิงเนาะ
มันเหลนมันนั่นน่ะมันเหลนนั่นละ
จ้ะ
แม่มันน่ะอีเคียนนั่นน่ะแต่มันหลาน
บ้าน บัดนี้อันวิ่งรูดหกมีหกแปดห้าแปดเจ็ดแปด สามสองสามสามนี่คืออายุที่ถูกงูกัดอีกตัวหนึ่งคือแปดเก้าเหรอปู่
งูงูเนี่ยมัน เจ็ดเก้า
เจ็ดเก้าบ่อ๋อ
เออเจ็ดเก้างูกัดบัดนี้ปลาเนี่ยมันแปดก็เลยว่า
งู กัดเก้า
เจ็ดแปดแปดเจ็ด
จ้ะ หกแปด งูนี่มันน้ำหยังเจ็ดบ่ค่ะปู่
น้ำเจ็ดเด้
บ่
ปลานี่น้ำแปดเด้
อืม ก่อนจะอยู่ประมาณนี้ บัดนี้เลขกันนาว่าบ่ทันมานาว่าไปโรงเรียนเนาะมื้อจังเอาให้เพิ่น
อ่า ไปโรงเรียน
แต่ว่าเลขกัน อ่า คำนวณสูตรคำนวณง่ายๆเห็นไหม แปดกับศูนย์นี่มันก็สิได้แปดกับเจ็ดเนาะปู่เนาะแม่นบ่
ถูกครับ อืม
แปดกับเจ็ด ชนกันอยู่แปดกับเจ็ดเอ้า สูตรคำนวณง่ายๆเนาะค่ะมีแปดกับเจ็ดมีเลขสองตัวหนึ่งดิค่ะ เนี่ย
จ้า
สองตัว เอาไปวิ่งรูดได้เอ้ามันชนแปดกับเจ็ดตัวนี้ไหม อืม
อืม
แปดกับเจ็ดแปดกับเจ็ดอ่ะ เอาตัวนี้แหละ เอาไปเบิ่งเนาะ เอฟ ซี เป็นสูตรคำนวณเนี่ยอันนี้ โจ พารวยให้ปู่สอนดอกอันนี้ ก็เลยเขียนให้ทุกงวด เอ้า มีสองตัวงวดนี้นะจ๊ะ
ต้นแปดเออมันส้นแปดกับเจ็ดสามสูตรแล้ว
จ้ะแปดกับเจ็ดสามสูตรนะท่าน
เอาก็แยกออกเถอะ
ปู่มีเท่านี้บ่เลขมื้อนี้
มีมีเท่านั้นแล้ว
ลาว ฝากเอฟ
ก็เก่าเท่านั้นความฝันอันนี้เรียกความฝันบ่ได้เอาน้ำสูตร
ซี จ้ะ ความฝันล้วนๆเนาะจ้ะแนวทางเลขความฝันของปู่
จ้า
ก็ฝันแม่นน่ะเหรอว่างั้นมอเตอร์ไซค์ไหม สองล้อเนาะมีสอง ผู้ชาย
มัน
หนึ่งคน
ฝัน ฝันว่าเขาขี่มอเตอร์ไซค์ซ้อนกันแล้วก็ฝันว่าเขาขี่อ่าลักมอเตอร์ไซค์
เนาะ
ไปไว้ป้าเขานั่นแหละ
เลขเลขเข้าเลยว่ะ
ผู้เนี่ยใช่สองคนนำหามอเตอร์ไซค์นั่นน่ะ
จ้ะ ผู้ชายก็มีนามห้านามหกก็แปลไม่ได้สองอย่างนะผู้ชายก็ได้ปูเน้นตัวใดหกแปดห้าแปดเจ็ดแปดสามสองสามสามเจ็ดเก้าเน้นค่ะปู
อ่า เน้นนะ
จ้า
เน้นแปดเจ็ดเจ็ดแปด
เน้นที่เจ็ดแปด ตัวเดียวบ่จ้ะ
เออ แมนร่องนี่คือ คือหกสาม
ตัวรองคือหกสามอยู่เสร็จละหกสามคือว่ามีอ๋อนี่เลยพ่อสอ หกสามสามหกนี่เด้อ เอฟ ซี เด้อ เนี่ย
อ่า
เกิดพศสองห้าสามหกจังใดจังไปฝันเห็นเข้าเจ้า อันนี้ก็เป็น
โอ้ บ่เคยฝันเห็นเขาจักเทือมาฝันเมื่อคืนไปเกี่ยวยังกับเขาฝันว่างูกัด
จ้ะ เอาเหลือเหลือไว้ให้น้าว่าแน่มืออื่น แบ่งช่องไว้ให้น้าว่าด้วย
จ้า
<laughs> เดี๋ยวน้าว่าสิบ่มีหม่องเขียนเลขเดี๋ยวสิไปถามมืออื่นเนาะ
อ่า
ไปแต่เช้าเด้อปู่มืออื่นเนี่ยก่อนไปโรงเรียนนะ
จ้า
<laughs>
อ่า
น้าว่าบอกเลขตัวเดียวนี่โอ้ยเนาะ ให้เลขสองดังดังเลขสองเมื่อวานนี่แต่ว่าเลขสามเบาๆเนาะสองเพิ่นว่า
อืม อ่าถามสอซื้อดอกสองสองอย่างก็ว่าจามตีอะไรไปเลยแล้วก็ถาม
แล้ว จ้ะเลขวิ่งน้องนะว่านี่แม่นๆเลยจ้ะแม่นอยู่ ตัวเดียวเนาะให้ตัวเดียว ยายก็จักสิเฮ็ดอีหยังแหน่กับหลานกับเลี้ยงผู้ป่วยพร้อมเนาะ เลี้ยงผู้เฒ่านะเดินไม่ได้ยายนะว่าทั้งเลี้ยงนะว่าสิไปถามเลขให้ก็เพิ่นก็ยากอยู่เนาะ
อ้าว เลี้ยงผู้เฒ่า เนี่ย อ่าเลี้ยงผู้เฒ่านับมือถอย เลี้ยงเด็กน้อยนับมือจักคว่ำเป็นว่า
ปูดับบนไปกลับตัวใดจ้ะ
แล้วก็ ดับบนไปกับ กะหา สามสามห้า
สามห้าห้าสามบ่จ้ะ
เออ
ยังอีกจ้ะ
ห้าสองสองห้า
ห้าสองสองห้า จ้ะ
ห้าเก้าเก้าห้า
ห้าเก้าเก้าห้าต่อไปดับล่างจ้ะ
ดับล่างกะหาหนึ่งหนึ่งห้า
ดับล่างไปกับ ห้าหนึ่งหนึ่งห้าค่ะ
อืมห้า ห้าศูนย์ศูนย์ห้า
ห้าศูนย์ศูนย์ห้าค่ะ
ห้า ห้าแปดแปดห้า
ห้าแปดแปดห้า ขันมาชอบกับบ่ต้องสนดับเนาะจ้ะ
อย่าไปสนเด้อดับมัน
ค่ะ
ว่าดับจะเดี๋ยวมันออกตัวนั้นละดิน้ำก้นละเด้
แม่นจ้ะ
มันเสียเดี๋ยวมันมีแนวแน่นอนในในโลกนี้ ก็ไปตามสูตรเสียอย่าไปว่าดับเลขมันดับบ่เป็นเขาลงมัดลูก
จ้ะ ของเก่าของใหม่
เสียโอกาสผู้ฝันได้ดีก็มีผู้ฝันมักก็มี เสียโอกาสแต่ว่าเลขสูตรวิ่งนะมันคือ เจ็ดกับแปดคือโจว่านั่นละ
เลขสูตรวิ่งเนาะ ห้าสอง
อ่า
ชอบก็ตามเนาะค่ะ ไม่ชอบก็บ่ว่ากันเนาะห้าสองสองห้าปู
แมนก็ผ่านไป
เอาคันฝันว่านั่นเห็นมอเตอร์ไซค์หรือจักรยานนี่ส่องมาทันทีเลยเนาะปูเนาะ ส่องมาตลอด
แต่เก่าก็เป็นแต่ไหนเห็น
แต่ว่าอ่างวดก่อนน่ะฝันว่ามอเตอร์ไซค์ก็ออกสองศูนย์ไหม
อ่า
บัดงวดนี้ผู้ชายเอาไปเสี่ยงป่าเขา
อืม
มอเตอร์ไซค์สองล้อ แล้วก็ผู้ชายหนึ่งคนก็นำห้าก็ห้าสองตรงๆเนาะปูเนาะ
น่ะ แม่นแต่ว่าบ่เห็นผู้เอาไปเสี่ยงอ่ะเห็นแต่ว่าเขาลักมอไซค์มาเสี่ยงไว้ป้าเขาบัดนี้ผู้ชายสองคนนำตาม
อืมผู้ชายสองคนก็ห้าสองตรงๆไหม
เออ ผู้ชายนำตามไปสองคน
จ้ะ อันนี้ก็แนวทางเพื่อนบ้านลาวพัฒนาเนาะค่ะปู่เนาะ งวดนี้จะเป็นงวดที่เท่าไหร่เข้าโอ้ยเข้ามีเว้นมั่งเนาะค่ะแต่เข้าหลายงวดเนาะค่ะเนี่ย
จ้า แต่
สังเกตเบิ่งเด้อเอฟ
กับ
ซี เปิดให้เบิ่งบันพันฮะ
ถ้าออก ถ้าออกจูเอาลงนี่บ่มันแปะปีแล้ววะ
แป๊บปีเข้าตลอดอยู่ค่ะเลขวิ่งเลขนู่นเห็นมาจากตัวไฮไลท์เนาะค่ะ
อ่า ก็พลาดแน่เข่าแน่มันก็ธรรมดามันพลาดที่เข่าแต่มันบ่พลาดบ่บ่พลาดหลายปี
แม่นอยู่ค่ะเข้ามากก็หลุด
หลุดก็บ่เกินสองงวดจังซี่แหม
จ้ะ แต่น้องนาว่านี่ก็ส่วนใหญ่ก็เข้าเนาะปู่เนาะเข้าตลอดเนี่ย
อืม อืมนาว่านี่ก็ว่ามันส่วนใหญ่ก็เข้าละแต่ว่าอ่า
ถ้าเบิ่งคร่าวๆนี่ จ้ะ
ผู้เด็กน้อยบ่อนปากไปซื่อๆมันนั่นเข้าก็จะเสียจังได
จ้ะเนี่ยสถิติย้อนหลังเนาะค่ะ
ก็บ่
เอฟ ซี นี่เนี่ย
แต่คันเว้าผู้เดียวนี่ง่าย คันร้องเล่นเฮียนน้อยเว้าผู้เดียวเว้าผู้เดียวนี่ ว่ามันเป๊ะเลยเด้ แต่ก็บังคับก็จังซี่ล่ะคันบังคับ
เนี่ย สถิติย้อนหลังของปู่นี่ไม่ธรรมดาเนาะค่ะเข้าดีมากๆเนาะไปเบิ่งย้อนหลังก็ได้เนาะค่ะ เอฟ ซี เดี๋ยวจะว่าโอ้ โจพารวยอย่าเว้าเกินเด้อบ่เกินเนาะค่ะถ้า อ่า เว้าตามความจริงเนาะค่ะปู่เนาะเข้าก็คือเข้าบ่เข้าก็คือบ่เข้าเนาะค่ะเพราะว่าเราโกหกไม่ได้อยู่แล้วไปเบิ่งย้อนหลังก็ได้
จ้า แม่น
อืม
อ่ะก็มีสัจจะสัจจะนี่คือความจริง เป็นว่า เอาสิเว้าตลบ เว้า กลับไปกลับมามันก็บ่แม่นแนว
จ้ะปู่
สัจจะคือความจริงเพิ่นว่า
ปู่บัดนี้เดี๋ยวเด้อค่ะมื้อนี้เดี๋ยวสิตามน้องน้องนาวาแต่เช้าเนาะค่ะเพราะว่าพรุ่งนี้ลาวช่วงช่วงตอนเย็นเนาะค่ะปู่เนาะ
จ้า
ถามยายนำแหน่เด้อยายเพิ่นฝันบ่ยายนาวา
จากช่วงนี้เล่ายากนำผู้เฒ่าผู้เฒ่ากะ ฟังว่าแต่ผู้เฒ่าเนาะอื่นหาแต่เล่า
คันแม่นว่าเราฝันเราฝันแม่นเนาะค่ะปู่เนาะรัฐบาลไทยก็ใกล้สิมาแล้วเดะค่ะปู่ถามเราแหน่เด้อ
แม่น จ้า
จ้ะเอาบัดนี้อวยพรให้ เอฟ ซี ถูก มีโชคแหน่จ้ะปู่
เอาเด้อญาติโยมผู้ฟัง รายการ โจพารวยเป็น เอฟ ซี ของ โจพารวย ก็ขอให้ร่ำให้รวยสู่ผู้ทุกคน ให้มีกินมีทานสู่สู่ผู้คนอย่าเป็นหนี้เป็นสิน เป็นหนี้เนี่ยมันทุกข์ในโลก ผู้ใดเป็นหนี้เป็นทุกข์ในโลกเป็นว่าอันนี้เว้าถือ มันวุ่นวายที่สุดในโลก เป็นหนี้ นี่ก็ขออย่าให้มีหนี้มีสินเด้อ ฟังรายการ โจพารวย ขอให้ร่ำให้รวยให้ได้เป็นมหาเศรษฐี ให้ได้ตั้งโรงทาน ให้ได้กินได้ทานสู่ผู้ทุกคน อย่ามีเคราะห์ผู้ใดมีเคราะห์ให้เคราะห์หายมีเข็ญให้เข็ญหายมีกรรมกรรมหายมีเวรเวรหาย อันตรายทั้งปวงให้แตกสลายหายหนีเด้อผู้ใดมีเคราะห์ปีเคราะห์เดือนเคราะห์มื้อเคราะห์วัน กรรมเก่าก็ดีกรรมใหม่ก็ดีปีบ่ดีก็ให้ยับย้ายซ้ายสวยออกสู่ผู้ทุกคน เดือนบ่ดีก็ให้ยับย้ายซ้ายสวยออกสู่ผู้ทุกคนวันบ่ดีเลิกบ่ดีก็ให้ยับย้ายซ้ายสวยออกเด้อเอาปีดีมาปกรักษา เอาเดือนดีมาปกรักษาวันดีเลิกดียาม ดีมาคุ้มครองปกรักษาดีนั่นแหละบุญขอให้ มีบุญบุญกุศลสู่ผู้ทุกคนให้ได้กินได้ทานสู่ผู้ทุกคนเด้อสาธุ
สาธุค่ะปู่ค่ะกราบขอบพระคุณค่ะปู่
อ้าว อ้าวเจริญเจริญ
จ้ะกราบนมัสการค่ะโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังทางช่องเสนอเพื่อเป็นแนวทางเป็นสื่อกลางเท่านั้นไม่ส่งเสริมไม่สนับสนุนเล่นการพนันทุกชนิดเนาะค่ะถูกใจก็ขอคนละหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์ได้เลยค่ะเป็นกำลังใจกับทางช่องโจพารวยน้ำแดงขอกราบขอบพระคุณคุณพ่อคุณแม่พี่น้องทุกๆคนทุกๆท่านเนาะค่ะที่เข้ามารับชมรับฟัง เข้ามาเบิงให้แล้วก็กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้อยู่ตลอดไม่ทอดทิ้งกันก็ขอให้มีโชคมีลาภมีหมาเฮงๆปังๆรวยๆไปกับแนวทาง ปู่รุ่นกับน้องนาวานำโชคกับทุกๆสำนักทุกอาจารย์นะคะไปรัฐบาลไทยก็ขอให้ถูกรางวัลที่หนึ่งซื้อลอตเตอรี่ไทยสลากกินแบ่งไทยนะคะ สำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวก่อนนะคะคลิปหน้าเจอกันใหม่สวัสดีค่ะ